แน่ใจครับตรงนี้
Second lane is T N S U Lampang, sponsored by Bangkok Bank. Third lane is Kong Pai Blue Label, and the, sorry, third lane is Keng Kasek Chang, and fourth lane is Hong Pai Blue Label.
พูดถึงเรื่องของรายการแข่งขันนะคะอันนี้เป็นเปิดสนามแรกของปีเลยใช่ไหมคะ
เอาละครับตอนนี้ เห็นเรือทั้งสี่ลำไปจอดอยู่ปล่อยแล้วลู่ที่หนึ่งใส่เสื้อสีขาวครับ
ครับสำหรับ รายการแข่งขันครั้งนี้เป็น รายการครั้งแรกที่สมาคมกีฬาเรือพาย
ราชนาวีอินโดรามา
ได้เปิดทำการแข่งขันนะครับร่วมกับภาคเอกชนในปีนี้เป็นปีแรก
ลู่ที่สองครับ
เป็นครั้งแรกครับที่จัดในปีนี้
มหาวิทยาลัยราชลำปางแบงคอกแบง
แล้วก็คิดว่าจะมีรายการอย่างนี้ต่อไปในอนาคต
ลู่ที่สามใส่เสื้อสีเขียวเกษตรเครื่องปลูกช้าง
เราร่วมจัดกับทางไมเนอร์กรุ๊ปมาเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ
ลู่ที่สี่ของไผ่ปู
เราหยุดไปสองปีเนื่องจากสภาพโควิดนะครับ มีการแข่งขันที่ที่มีอยู่ก็คือการแข่งขันเรื่อง SUP board นะครับที่เป็นการแข่งขันทาง technical กับรายการแข่งขัน sprint มีการแข่งขันเรือ ชักเขยอร์ครับกับเรือ dragon boat ซึ่งเป็นเรือเรือช้างนะครับหัวเรือเป็นช้าง วัตถุประสงค์ในการจัดในครั้งนี้ก็คือจะนำรายได้ทั้งหมด ไปสนับสนุนกับมูลนิธิช้างไทยนะครับเพื่อสนับสนุนให้ช้างไทยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็ขอขอบคุณทางไมเนอร์กรุ๊ปกับทีมงานนะครับ ที่ให้เกียรติกับสมาคมกีฬาเรือพายมาร่วมทำการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ และเงินรายได้ทั้งหมดก็เป็นการกุศลนะครับ ที่จะไปช่วยกับช้างไทยเราในการ
เอาละครับเหลืออีกหนึ่งร้อยประมาณสิบเมตรก็เข้าเส้นชัยเรียกว่า
ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะในเรื่องของไฮไลท์ของการแข่งขันนะคะในแต่ละวันนี่เป็นยังไงบ้าง
ผายโชว์กันอย่างเดียวแล้วครับไม่เปิดเลย แล้วก็ไหลเรือพรวดเข้า
สำหรับการแข่งขันในแต่ละวัน
เส้
นะครับในในวันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันเรือ ชักเขยอนะครับจะเป็นไฮไลท์ส่วนวันพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์นะครับจะเป็นการแข่งขันเรือ racing เกี่ยวกับของเรือช้างไทยนะครับ
So this is what hap- what will have what will happen tomorrow.
ในการแข่งขันจะมีทีมที่เข้ามาทำการแข่งขันเนี่ ย
So they will
ซึ่งเป็นทีมระดับชั้นแนวหน้าของ ประเทศไทยนะครับ เป็นทีมที่ได้รับการคัดเลือกจากสมาคมกีฬาเรือพายแล้ว ในการแข่งขันในระดับชิงแชมป์ประเทศไทยที่สมาคมกีฬาเรือพายเราจัดอยู่ ทีมที่มาทั้งหมดนี้เป็นทีมที่อยู่ในระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ของระดับประเทศไทยครับที่ที่มาทำการแข่งขันอยู่ครับ
ค่ะสำหรับในรายการแข่งขันเรือยาวอะค่ะนัดแรกนี้จะมีเป็นคู่ไหนแข่งกับคู่ไหนคะ
สำหรับการแข่งขันเรือยาว ในวันพรุ่งนี้ จะเป็นการแข่งขันที่ จะจะมีทั้งหมด เอ่อเราเราแข่งพร้อมกันนะครับแล้วก็สลับสลับลู่กันแล้วเอาคนที่ดีที่สุดนะครับ ที่แข่งขันสลับลู่แล้วเนี่ยได้คะแนนสูงสุดเนี่ยก็เป็นทีมชนะเลิศครับทั้งสองประเภทคือทั้งทั้งทีมหญิงและทีมชายครับ
ค่ะส่วนตัวท่านมองว่าทีมที่น่าจับตามองเป็นทีมไหนคะ
ทีมที่น่าจับตามองก็คือทีมคลองไผ่ครับทีมคลองไผ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ส่วนมากจะเป็นนักกีฬา ที่มีความพร้อมเก็บตัวในการทำงานแข่งขันซีเกมกับเอเชียนเกมปลายปีนี้ส่วนทีมอื่นนั้นก็ยังมีศักยภาพที่สามารถมา มาต่อกรกับทีมนี้ได้ก็คือทีมมกชครับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติแล้วก็ทีมมหาวิทยาลัยทางเกษตรครับ ซึ่งเป็นทีมที่มี นักกีฬาระดับทีมชาติอยู่ในทีม อยู่เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันครับ
ค่ะสำหรับเอ่อหลายๆท่านที่ชื่นชอบในกีฬาทางด้านเนี้ยค่ะสนใจที่อยากจะมาเข้าร่วมงานร่วมชมงานเนี้ยค่ะสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนหรือว่าติดตามผ่านทางช่องทางอะไรได้บ้างคะ
ครับคนที่จะมาร่วมงานนะครับก็ดูได้จากทาง Facebook ของ ของการจัดงานนะครับที่มีอยู่ของ ระดับของ Minor Group นะครับที่มีแล้วก็สามารถที่จะมาเดินทางมาชมได้ที่ที่นี่นะครับซอย ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับถนนเจริญนครนะครับก็คิดว่า สามารถที่มาดูและมาชมและมาเชียร์การแข่งขันนะครับยังมีอีเวนต์ต่างๆรายการแข่งขันต่างๆที่สามารถรับชมและแล้ว มาเชียร์ได้ ในงานก็จะมีอาหารนะครับมีทั้งอาหารหลากหลายนะครับ แล้วก็มีการแข่งขัน หรือการ การฝึกหัดทำว่าวนะครับเพื่อให้น้องๆกีฬา นักกีฬาหรือเยาวชนต่างๆนะได้เรียนรู้ถึงประวัติว่าวของไทยนะครับทั้งจุฬาปักเป้า รวมทั้งได้มาสนุกสนานและดูและชมและเชียร์ กับนักกีฬาที่ทำการแข่งขันในรายการต่างๆที่ทาง กลุ่ม Minor Group ได้จัดเพื่อพี่น้องชาวกรุงเทพ ให้รับชมและรับเชียร์ต่อไปครับผม
ระยะเวลาในการจัดงานที่จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน แล้วก็เอ่อเวลาค่ะที่จะเข้าร่วมมาที่สถานที่อะค่ะที่วันไหนวันไหนเวลาไหนบ้างคะ
สำหรับการแข่งขันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่สามนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นการแข่งขันวันที่ห้า ระยะเวลาการแข่งขันนั้นเราจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับจนถึง ยี่สิบศูนย์ศูนย์ ยี่สิบนาฬิกาซึ่งต่อจาก ยี่สิบนาฬิกาไปก็จะมี คอนเสิร์ตนะครับซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่สามารถมารับชมและรับเชียร์ ต่างๆมีคอนเสิร์ตที่ ที่มีคณะต่างๆนักแสดงศิลปินต่างๆที่มาร่วมแสดงทั้งสามคืนนี้ครับอยู่เป็นประจำรวมทั้งได้มา รับประทานอาหารนะครับในในงานซึ่งมีอาหารหลากหลายที่จะสามารถมาเดินซื้อรับทานกันได้ในงานครับผม
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต insert สักครู่นะคะ
แป๊บหนึ่ง